ม้วนภาพหนึ่งกางอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือ มีสี่ร่างนั่งห้อมล้อมอยู่รอบข้าง คือลิงผอม หมากระรอง มังกรเฒ่าและเสือร้าย มังกรเฒ่าเอ่ยถามว่า สัจบุรุษส่งของล้ำค่าเช่นนี้มาให้ พวกเจ้ารู้เจตนาของเขาหรือไม่ ลิงผอมหัวเราะและกล่าวว่า ข้าไม่รู้หรอก น่าจะส่งมาให้แขวนไว้ชมเล่นในห้องกระมัง หากท่านไม่ต้องการข้าจะเอาไปแลกสุรา เมื่อกล่าวจบก็เอื้อมมือจะไปหยิบม้วนภาพที่อยู่บนโต๊ะ มังกรเฒ่าจึงสะบัดหางหมายจะไปตีอุ้งมือลิง ลิงผอมรีบชักมือกลับกลางคันด้วยความรวดเร็ว คล้ายอยากจะแกล้งมังกรเฒ่า มังกรเฒ่างอหางเป็นรูปตะขอแล้วดีดกลับอย่างแผ่วเบา หมาการ่องถือพัดใบตาล ตีไปที่ทั้งสองคน ยังจะมีอารมณ์มาทำเรื่องไร้สาระอยู่อีก พวกเราถูกลดขั้นลงมายังโลกมนุษย์ ด้วยเพราะเรื่องของมหาเทพ ม้วนภาพนี้ก็ย่อมต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่ พูดไปได้ครึ่งทาง ก็ไม่รู้ว่าควรพูดอย่างไรต่อ เสือร้ายได้ฟังเขากล่าวเช่นนี้ อึดอัดจนทนไม่ไหวจึงกล่าวว่า เจ้าอยากจะพูดว่า เจตนาของเขาคือกำลังช่วยเหลือหรือว่าทำร้ายใช่หรือไม่ หมากระรองพัดและกล่าวยังเดือดดาลว่า เรื่องลึกล้ำเช่นนี้ พูดหยาบคายถึงเพียงนี้ได้อย่างไร มังกรเฒ่ากล่าวว่า ความตั้งใจเดิมของพวกเจ้าเป็นอย่างไร ลิงผอมเอนกายบนที่นั่งพลางกล่าวว่า ไม่ช่วยไม่ช่วย ขี้เมาอย่างข้าจะไปทำอะไรได้ มีเพียงหาเงินค่าสุราเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ไม่ใช่เรื่องที่ข้าต้องรับผิดชอบ กล่าวจบก็หลับตาลงและงีบหลับ ไม่กล่าววาจาใดอีก เสือร้ายยิ้มและกล่าวต่อว่า ข้ารู้จักแต่การตีเหล็ก หากมีคนมาขอร้อง ข้าก็จะให้ความสะดวกแก่เขาเท่านั้นเอง หมากระรองฟังจบก็ร้อนใจเล็กน้อย ยายพวกเจ้าถึงได้กลัวหัวหดเช่นนี้ เมื่ออดีตพวกเราล้วนกระทำสิ่งใดด้วยความเที่ยงธรรม แต่กลับตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ข้าจะช่วย ข้าจะช่วย มังกรเฒ่ารีบเตือนว่า น้องชาย อย่าเพิ่งรีบร้อน พวกเรากำลังคิดหาวิธีรับมือกับสัจบุรุษอยู่มิใช่หรือ คำพูดของพวกเจ้าก็แค่นี้ แม้แต่เด็กสามขวบก็ยังไม่หลงกล ช่างเถอะ ช่างเถอะ มังกรเฒ่าเก็บม้วนภาพขึ้นเสียเลย ในเมื่อแผนของเราคือแผนเดียวกัน ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ มีโทษร่วมรับ เป็นสหายกันต่อไป ฉายานามสมหวังมิสมหวัง แม้นกระทั่งพึ่งพาฟ้าทอดทิ้ง แสวงริมทะเลทุกมือระวิง รังสรรค์สิ่งลงในม้วนภาพเอ่ย มังกรเฉิน